ตอนนี้โอ้โหปังมากนะฮะทั้งประเทศไทยนี่อยากจะเจอสองคนแบบตัวเป็นๆเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่าร้องเพลงคู่แล้วมันโดนอะมันใช่เลยเป็นไงตอนนี้ช่วงนี้งานเยอะ
อ๋อเขาบอกว่า เรื่อยๆใช่ใช่ค่ะ
งานคู่เข้ามา เรื่อยๆเลย
request ว่าจะต้องไปแบบตะเต๋า
จ้าจ๋า
อาต้องมีนะครับผมหลังจากที่มาอยู่ใน
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
All Star ของThe Voice ซีซั่นนี้ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับได้ร้องเพลงด้วยกันเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคือเคยรู้จักกันมาก่อนไหม
จริงๆเรามารู้จักกันตอนที่มารวม All Star เลยค่ะได้พูดคุยอะไรเงี้ยรอบๆกันก่อนแล้วก็มีโอกาสได้มาแข่งกันในรอบ battle
อ่
ใช่
ใช
า
อย่างต่อนคิวซ้อมคิวอะไรเงี้ยเราจะส่วนใหญ่เราจะคิวตรงกัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
เราตาเป็นเหมือนแบบเป็นเด็กหน้าใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะ
ใช่
อ่า
ไม่ค่อยรู้จักใครในวงการนั่งอยู่ด้วยกันก็เลยคุยกันคุยภาษาเดียวกัน
ใช่
อ่า
ใช่คุยรู้เรื่
คุยรู้เรื่อง
คุยรู้เรื่องคุยเรื่องอะไรบ้างทำไมมันถึงได้แบบว่าติดกันแบบว่าเป็นเพื่อนซีได้เร็วขนาดนี้
อง อ่ะเรื่อง beauty ละ
เรื่อง
เลือกที่
หนึ่ง
beauty ถ้าสนิทง่ายๆเลยก็ต้องคุยเรื่องผู้ชายคุยเรื่องผู้ชายคุยเรื่องผู้ชาย
<laughs> เอาอย่างนั้นเลย
คุยเรื่องผู้ชาย
ตรงๆเลยใช่ไหมเรื่องจริงใช่ไหม
มันง่ายมาก
จริงไม่มาถึงแบบเราแมนแมนเราก็ต้องคุยแบบ
ใช่
อ่า
feel
feel หน่อยนะฮะ
อ่ะแล้วก็อะไรนางงาม
นางงาม
เรื่องนางงามจริงเปล่าเป็นสายนางงามชอบดูเหรอ
เป็นสายนางงามใช่ชอบดูแล้วก็ชอบ
ชอบดูค่ะใช
อ๋อ
ใส่ส้นสูง
่
แต่ว่า ใครบิ้วใครบิ้วหรือว่าคืออยากลุยเอง
มีพี่ที่เขาเป็นลูกค้าร้านบะหมี่แต่ก่อนหน้าที่จะประกวดคือเป็นทำงานร้านก๋วยเตี๋ยว
อ่าฮะ
ใช่แล้วเขามากินแล้วเขารู้ว่าเราเป็นนักร้องโรงเรียนเขาก็เลยชวนมีรายการ The Voice เข้ามาไปไหมอะไรอย่างงี้ก็ไปลองเปิดโอกาสให้ตัวเองก็ลองไปดู
อื ม โอ้โหสุดยอดเราแล้วฮะ
เออ เป็นนักร้องเดินสายมาตั้งแต่เด็กค่ะหัดร้องมาตั้งแต่5 ขวบแล้วก็เดินสายประกวดเพลงลูกทุ่งเนี่ยค่ะมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ยังอยู่ใน
อือหือ
Music Industry มาตลอดเพราะว่าขึ้นมหาลัยก็ต่อที่ดุริยางค์มหิดล
อือหือยาวเลย
ต่อแล้วก็ได้มีโอกาสส่งคลิปเข้าไปคัด The Voice Season 7แล้วก็ได้พอดีใช่ค่ะ
โอ้โห
ก็เลยยาวๆ
นี่เลย ยาวเลย
<laughs>
และตอนนี้มารวมเป็นแพ็คคู่เป็นยังไงบ้างครับต่างจากการเป็นนักร้องเดี่ยวยังไงฮะ
ต่างเยอะค่ะต่างเยอะเพราะว่า
แต่ชอบนะใช่
แต่ชอบแต่ชอบแต่ชอบแต่ enjoy เพราะว่าอย่างเราไงค่ะอย่างหนูเนี่ยหนูจะร้องก็คือร้องคนเดียวมาตลอด
ครับ
ก็เหมือนเป็นนักร้องโซโล่ไงค่ะตลอดมันก็เหมือนเราก็จัดการอะไรคนเดียวไม่ต้องแบบ
โซโล่ไป
ห่วงหน้าห่วงหลังเลยไงแต่พอเป็นคู่ไงค่ะมันก็ต้องมา balance กับอีกคนนึงว่าจะไปยังไงให้ดูแบบว่ามีสองคนแต่ดูไม่ล้นให้มันพอดีกันแล้วก็ยังสนุกอยู่ในพลัง
เออเหมือน คือเหมือนไม่ได้แข่งกันบนเวทีอย่างนี้ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้คิดว่าแข่งเลยคิดว่าไปทำโชว์เราคือดาราท่านหนึ่งแล้วเรา
เออ
อ่
ก็
เออ
าได้เหรอ
เราไปทำโชว์แค่นั้นเลย
<laughs> อ่าเราเป็นพระเอกทั้งคู่แล้วนางเอกทั้งคู่อย่างนี้เราไปด้วยกัน
แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์